ป๊าบเสียงเครื่องปั่นพี่อ้อย
แรง
เครื่องใหม่หรือเปล่าเนี่ยพี่อ้อย เครื่องเดิม
ใช่ประจ
นี่โถพักชา อันนี้คือต้องแบบเทก่อนเนาะ จะได้รู้ว่าอุ่นไม่อุ่น
ำร้อนนะคะอุ่น
<laughs> เมื่อวานปล่อยไก่ไปทีนึงนะครับ
ไม่รู้
เออยังอุ่นอยู่เลย
ต้องต้องเทออกค่ะจับจับไม่รู้หรอกค่ะ
โถพักชา ผมมโนไปเองใช่ไหมว่ามันอุ่น
เอาไปเอง ต้องเท
<laughs> เอาเอามือแตะๆดูข้างโถ เมื่อวานใครได้ดูบรรยากาศพี่อ้อย เก็บร้านบ้างนะครับ แต่ละวันก็จะประมาณนั้นเลย เกลี้ยงหมดเลย
ชามะนาวจ้า
ชามะนาว โทรศัพท์พี่อ้อยติดลำโพงหรือเปล่า
ดังแรงมาก
<laughs> เสียง ดังแรงมาก
สถานเลยค่ะสามสี่ห้าหกเจ็ดสิบค่ะ ขอบคุณค่ะ ไปก่อนดิ
วิ่ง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  <laughs> โอ้บรรยากาศร้านวันนี้ อันนี้เป็นวันหยุดด้วยนะครับนะครับ พี่อ้อยจัดหน้าร้านใหม่นะนี่ ปั๊บ <laughs> พี่อ้อยหกแล้วพี่อ้อยจะตวงทำไมเนี่ย <laughs> เอาใหม่เอาใหม่นิดนึง
เติมได้นะ
อ่า
โป๊ะมากเลย อุตส่าห์จะโชว์เนื้อสักหน่อย
<laughs>
โชว์
ตื่นเต้นกล้องหรือเปล่า กลิ่นหอม ยืนสูด <laughs> วันนั้น อืม นี่พี่ว่าทำเป็นอะไรครับพี่อ้อย
เอสเปรสโซ่เย็นค่ะ
เอสเปรสโซ่เย็น
ไปปิดฝาเลย
ได้แค่นี้บอก
ไม่ได้นะถ้าแบบนี้นี่ตั้งห้องพักเลยนะ พี่ขุดบอกสักทีเถอะน้ำแข็งตักออกตักเข้าอยู่นะ
วันนี้พี่อ้อยแบบจัดร้านสบายๆนะนี่ วันหยุดนะครับ
แปลกตา
<laughs> ดูแปลกตาดูโล่งๆด้านบนประมาณนี้
ลองจัดร้านใหม่เลยอยากให้ลูกค้าเห็น น้ำผลไม้ด้วย
ครับ
เออก็ดีนะคะ
ออกแบบร้านช่วยพี่อ้อยหน่อยนะครับ <laughs> ลองลองคอมเมนต์ได้นะครับ ว่าจะให้พี่อ้อยจัดส่วนไหนเป็นส่วนไหนบ้าง อ่านี่ไงว่าแล้วก็เอามาแล้ว
ลองดู
ทดลองจัดร้านแบบใหม่นะครับ ทดลองจัดร้านวันว่างๆกันเลยนะครับ โอ้แทบวิ่ง <laughs> พี่อ้อย ชงไม่รอเลย เหนื่อย รีบตามออเดอร์พี่อ้อย วันนี้ดูแปลกตาแล้วก็สวยดีขึ้นนะครับ
คืออะไรอะ
นี่ไง
ออลา
ชั้น ร้าน <laughs> พี่อ้อยแกล้งหรือเปล่าเนี่ย แต่ว่าให้วิ่ง
หลอกให้วิ่ง
ตะกี้แบบเออแล้วเหอลอยชายอยู่นะ อืมอันนี้เป็นออเดอร์จากที่ไหนพี่ว่าทำไม ไม่เห็นมีสายอะไรเข้าเลย
ลูกค้าโทรสั่ง
อ๋อ โทรสั่งไว้ บรรยากาศวันเสาร์นี้ก็ดีเนาะ
ค่ะ
ดูแบบชิลๆ สบายสบายดีนะครับ พี่อ้อยดูไม่เร่งรีบนะ แต่ผมอะดูเร่งรีบ <laughs> กลัวไม่ทันออเดอร์
ไม่เรียกกันเลยใช่ไหม
ไม่ใช่ อันนี้เรียกว่าเป็นเมนูวันหยุดได้ไหมพี่อ้อย เมนูวันหยุด พี่อ้อยแกจัดหน้าร้านใหม่ด้วยนะครับ ด้านหลังเราอ่ะ สามารถมานั่งได้นะครับ ทาน
นั่งกินลมชมวิวได้นะคะ
ครับ โอ้โหชาเขียวปั่น โอ้น่ากินมากเลย สีสวยอีกแล้วนะครับ
อยากกินน้ำลาย
มาเห็นปอด
สั่งสั่งน้ำขนมอะไร
น้องฮาร์ปไงพี่อ้อยชอบมานั่ง <laughs> นัดคุยงานกัน บรรยากาศบ้านๆ อยากนำเสนอด้านหน้าจังเลย เนี่ยดูนะครับ น้ำติ่งโป่งเรียงข้างล่างก็สวยไปอีกแบบนะครับ โอ้โห ผมจะตกใจแก้วพี่อ้อยจะหงายเงือบไหมป๊าดอันนี้เป็น dark โกโก้ไหมพี่อ้อย
ไม่ค่ะ
อันนี้โกโก้ปกติเลยใช่ไหม
โกโก้ปกติ
โอ้สีแบบเข้มผมนึกว่า dark ตอนนี้ผมแยกไม่ออกแล้วระหว่าง dark โกโก้กับ
ดักจะจะเข้มดำเลยค่ะออกเข้มดำไปเลย
โกโก้ปกติ อืม ครับ
ไม่ไม่ใช่ดำ
พี่อ้อยมีลูกค้าพี่อ้อยสอบถามอยู่นะว่าราคาโกโก้ลาวาพี่อ้อยทำอ่ะราคาเท่าไหร่ครับ
สี่สิบห้าห้าสิบค่ะประมาณนี้
อ๋อ เริ่มต้นที่สี่สิบห้า
ใช่ค่ะ
นะครับ แล้วก็อันนี้ด้วย อ่า กาพักชานะกาพักชา เดี๋ยวสอบถามพี่อ้อยโดยตรงที่แฟนเพจเลยเนาะ
ค่ะถ้าอยากได้
เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้อยู่ อ่า ด้านล่างคลิปนะครับ
อยากได้ก็แจ้งได้นะคะ
อืม
เป็นการตั้งราคาพี่อ้อยจะแนะนำอย่างนี้
ครับ
ถ้าใครแบบเช่าที่ดูที่ราคาเช่าที่แล้วก็หน่วยราคาของค่าน้ำค่าไฟที่แต่ละสถานที่เขาคิดด้วยนะคะ
ครับ
แล้วเราก็มาตั้งราคาถ้าเกิดว่าค่าเช่าที่แพงหน่วยน้ำหน่วยไฟแพงเราก็ตั้งราคาให้ให้ให้มันพอดีหน่อยให้พอมีกำไรหน่อย
ครับ ครับ
ก็อาจจะประมาณสักสามห้าสี่สิบสี่ห้าห้าสิบก็ว่าไปเนาะแต่ถ้าเกิดว่าไม่ได้เช่าที่ขายอยู่หน้าบ้านตัวเองก็มีนะคะยี่สิบคนที่เริ่มต้นที่ยี่สิบก็มียี่สิบห้าก็ได้สามสิบก็ได้ประมาณนี้
อืม อ่า ครับ ครับ ครับ
แล้วก็บางเมนูถ้าเป็นวัตถุดิบที่แบบต้องใช้เยอะปริมาณเยอะกว่าปกติต้องเพิ่มขนาดปริมาณกว่าที่เราทำอยู่หรือว่าเป็นวัตถุดิบต้นวัตถุดิบต้นทุนที่มีราคาแพงราคาสูงหน่อยแล้วก็เมนูนั้นเราก็จะตั้งราคาอัพขึ้นมากว่าปกติหน่อยนึงอย่างเช่นพื้นฐานเมนูเราตั้งยี่สิบห้าเย็นยี่สิบห้าปั่นสามสิบถ้าถ้าวัตถุดิบตัวนั้นแพงแล้วก็สามห้าสี่สิบอย่างนี้นะคะ
ครับ
บางเมนูอย่างนี้เนาะก็มีวิธีการตั้ง
ครับ ประมาณนั้นเนาะครับ
ใช่ บางคนขายหน้าบ้านอย่างนี้นะคะไม่มีค่าเช่าที่ก็ขายราคาเบาๆ
ครับ คือประมาณว่าแบบเอาที่เราไหวไปเลยนะครับ
ขายราคาน่ารักเช่าที่แพงเนาะมาขายราคาเดียวกับพี่อ้อยอย่างนี้ก็ไม่ไหวเด้
ครับ
เพราะว่าเดี๋ยวเราไม่พอใจค่าที่
<laughs> เดี๋ยวจะไม่มีจ่ายค่าที่ใช่ไหม
เดี๋ยวก็ว่า ทำไมพี่อ้อยขายนี่แบบราคานี้ได้อะไรอย่างนี้นะคะมันมันต่างกันอยู่นะคะในส่วนต่าง
<laughs> ครับ
เดี๋ยวรอลูกค้ามารับนะจ๊ะ
อันนี้อุ่นไหมเนี่ยพี่อ้อย
อุ่นค่ะ อุ่น
อ๋ออุ่นจริงๆอุ่นจริง
เดี๋ยวเย็นหวานน้อย
ๆอ๋ออันนี้เป็นโทรสั่งเหมือนกันใช่ไหมครับพี่อ้อย
โทรสั่งจ้า
โทรสั่งไว้ ถ้าเกิดว่าลูกค้าลูกค้านี่นานมารับนี่ จะแข็งเป๊กก่อนเลยนะครับเมนูปั่นที่แช่ไว้อยู่ด้านบน <laughs>
ต้อง
จะจะจิ้มหลอดไม่ได้ดูดไม่ขึ้นนี่อย่าว่ากันนะพี่อ้อย
ต้องเอาไปละลายก่อนนะคะ
<laughs>
ตั้งตั้งกลางแดดให้ละลายก่อนเด้อ
เพราะว่าแกมี อะไรนะตู้ไอติมเนาะแช่รอลูกค้าทำไมก็เอาไปแช่ไปแช่ไว้ ผมเคยนะครับลืมวันนั้นน่ะ สั่งพี่อ้อยไว้ชาเขียวอะไรล่ะแข็งปักเลย ต้องเอาไปตั้งตากแดดกินอ่ะ
ตากแดด
ลืมดันลืมข้ามวันด้วยนะครับทุกคน <laughs> กลายเป็นไอติมชาเขียวใส่แก้วซะงั้นเลย <laughs> พี่อ้อยก็ไม่ทำใหม่ให้เราด้วยเดี๋ย
ไม่ค่ะ
ก็เกิน <laughs> เอาไปเลยใช่ไหมโทษฐานลืม
โทษฐานลืมนะคะ ถ้าให้ถ้าให้ทำใหม่ก็จ่ายเพิ่มเด้อ
<laughs> มา อากาศวันนี้ก็เหมาะมากนะครับกับการกินชาเขียว ร้านพี่อ้อยมีบริการจัดส่งจากทางร้านแล้วก็นี่นะครับ GrabFood ก็ foodpanda ด้วยนะครับ ตอนเริ่มทำก็เห็นแบบ พี่ๆมาติดตั้งให้นะครับ
จ้ะ
พี่ๆพนักงานจาก Grab ใช่ไหมพี่อ้อยวันนั้นเห็นเป็นวุ่นๆกันอยู่
ใช่ค่ะ มาแนะนำค่ะพนักงานจะมาแนะนำ
เอามาแนะนำ ครับ
ก็จะมีการยื่นเอกสารสมัคร
อ๋อเพราะว่ามันต้องเดินเรื่องเกี่ยวกับตัวเลขด้วยเนาะ
ใช่ค่ะ
ก็เลยต้องมีเอกสาร
ตอนพี่ฟู้ดก็มาแนะนำตอนพี่ฟู้ด
อืม
ก็มาแนะนำที่ร้าน
ครับ ว้าว ลูกค้ามาแล้ว
น่าจะเป็นชาเขียว ชาเขียวเย็น
ใช่ไหม เดี๋ยวเสิร์ฟให้ก็ได้พี่อ้อย ไก่นะครับ
ค่ะ ชาเขียวเย็นหวานน้อย
ชุด หวานน้อยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
สามสิบบาทครับ นี่นะพี่อ้อย
จ้ะ
โอ้โหแก้วนี้มี บุกมุกด้วย โอ้ ป๊าด เป็นตาแซ่บแท้ เมนูสีขาวไหม
นมสดเย็น
โอ้โห
เย็น อร่อยอย่าบอกใครนะคะ
ปื๊ดสวยจริงๆนะครับ น่ากินมากแล้วก็มีลูกนึกด้านล่างแบบให้ได้เคี้ยวกรึบๆด้วยอะ
กรุบกรอบ
ครับ ง่ายๆที่พี่อ้อยแช่ไว้อ่าลูกค้ามาแล้ว อืม อันนี้น่าจะใช้ดีเนาะพี่อ้อย เก็บอุณหภูมิได้ดีเลย พี่อ้อยจะใช้ช่วงหน้าหนาวเหรอครับ ใช่ไหม อากาศเย็น
ใช้ได้ตลอดจ้า
ๆอืม
ถ้าเราทำเบสชาไว้
ครับ
เราอยากให้มันร้อน ใช้ได้ตลอดเลย
จริงๆเห็นพี่อ้อยเคยเอาออกมาใช้อยู่นะครับครั้งหนึ่ง <laughs> อันนี้ก็เอาออกมาใช้ใหม่
ตอนนั้นยังใช้ไม่ชินนะ
อ๋อ
ตอนนี้เริ่มชินแล้ว
ครับ นี่เป็นออเดอร์จากหน้าร้านมันเลย
ฝ้ายผูกแขนคุณยายอะ จะหย่อนย้อย
<laughs> ผูกแขนปีใหม่
ผูกแขนปีใหม่
ผมก็ได้นะ ดูเต็มแขนเลยนะครับช่วงปีใหม่
ช่วงอวดฝ้ายผูกแขน
<laughs> อันนี้ถ่ายแบบ feel แบบช่วง แรกเริ่มพี่อ้อยเนี่ย
จ้ะ
ด้านหน้าอย่างนี้เลย ทางนี้นมหายากนะครับฝาดำ
แปลกใจอยู่นะว่าฝั่งเราหายากวันนั้นไปแมคโคร ถ้าหมดอายุสัก เป็นเดือนก็คงดีอะ
<laughs> โอ้ สวยจัด อันนี้เป็นสูตรแบบทางร้านเลยใช่ไหมครับ ไม่มีหวานน้อย หวานมากนะอันนี้เป็นปกติเลย
อันนี้หวานน้อย
ทั้งสองเลยใช่ไหม
หวานน้อย
หวานน้อยแก้วหนึ่ง
หวานน้อยฝั่งนี้
ครับ
ทักบ่อยนะคะ เปลี่ยนข้างนะ
<laughs>
ทักบ่อยเปลี่ยนข้างทันทีนะคะ
เดี๋ยวหลงแก้ว
เดี๋ยวหลบแก้
เราไปกับออเดอร์นี้เลยนะครับ วันนี้มาถ่ายช่วงวันหยุดเราก็ยังเปิดปกตินะครับ ช่วงนี้ขยันมากเลย เปิดวันเสาร์ด้วยนะ รายงานเลยนะครับ <laughs>
ใช้ตอนช่วงปีใหม่เยอะ
เราเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ